สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรพามาเที่ยว ปราสาทหินพิมายนะคะ อยู่อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ท่านผู้ชมก็ดูตามย่าพรไปเรื่อยๆนะคะ ย่าพรก็มาถ่ายให้ดูความงดงาม ของปราสาทเก่าๆของประเทศไทยนะคะ อาจจะถ่ายไม่ทั่วถึงก็ได้นะคะ ก็จะถ่ายให้ดูเท่าที่ถ่ายได้ค่ะ เราก็เดินมา ปราสาทนะคะมาเรื่อยๆตามทาง แล้วก็มีด้านหลังนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งปราสาท แต่ย่าพรส่องให้ดูแค่นี้นะคะ เพราะว่า ไม่มีใครเดินมาด้วย เป็นปราสาทนะคะที่เก่าแก่มากๆเลย หินแต่ละก้อนที่เรียงเป็นปราสาทตัวปราสาทนะคะ เก่าแก่ แล้วก็มีลวดลายนะคะหน้าบัน นี่เราเดินกลับนะคะ ตอนนี้ย่าพรเดินกลับแล้วนะคะ เพราะว่ามาคนเดียว เดินมาคนเดียว ก็ถ่ายให้ดูนะคะ ดูรอบๆบริเวณ ปราสาทหินพิมาย ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจอยากจะไปเที่ยวนะคะ ก็มาได้ ย่าพรมาวันนี้ก็โดยการนำของ Google ค่ะ ให้ Google นำทางมา ที่ปราสาทหินพิมายแห่งนี้นะคะ เขาก็มีเนื้อที่นะคะกว้าง ใหญ่มากๆเลย แล้วก็มีปราสาทที่งดงาม ถึงแม้จะทรุดโทรมไปบ้างก็ตามกาลเวลานะคะ แต่ถ้าเราได้มาเที่ยวนะคะ เราก็จะภูมิใจ ดูสิคะประตู ตั้งเรียงกันไปนะคะ มองเป็นทิว ดูความเก่าแก่ของปราสาทนะคะ เราก็จะเดินตามที่เราเดินได้ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นบ่อน้ำนะคะ เพราะว่า มีตั้ง เป็นสี่เหลี่ยม มีทั้งหมด4บ่อด้วยกันค่ะ ด้านละ2บ่อนะคะ ก็ด้านนี้ แต่ว่าไม่มีน้ำอยู่นะคะ มีแต่หญ้า แล้วก็มีต้นไม้ ใหญ่ๆนะคะหลายเยอะแยะปลูกไปหมดเลยแล้วก็เก่าๆอายุคงจะมากนะคะ ร่มรื่น ก็เป็นสถานที่นะคะสวยงาม ที่หาชมยากนะคะ เป็นปราสาทหินแห่งหนึ่งที่หาชมยาก แล้วก็อยู่อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา มีต้นไม้นะคะ อายุเยอะๆนะคะ มีหลายต้นเลย มีบ่อน้ำทางนู้นอีกแต่ว่าไม่ได้เดินลงไปนะคะ เดินแต่ข้างบน แล้วพรก็เดินเท่าที่จะเดินได้ ชมได้นะคะ แล้วนี่ก็ตัวปราสาทด้านหน้าค่ะ ปราสาท นะคะ จะมี3แห่งได้มีด้านหลังแต่ยายพรไม่ได้เดินไปนะคะเพราะว่า อายุมากแล้วเดินไปกลัวจะเหนื่อยมาก เราก็เลยเดินเท่าที่เราเดินได้นะคะ แต่ท่านผู้ชมมานะคะก็ มาเดินดูเอานะคะ เราก็จะได้เห็น โบราณสถานของเรานะคะที่คนสมัยก่อนมาโบราณสร้างไว้ให้ลูกหลาน ได้ศึกษาเล่าเรียนติดตาม ดูสิ่งสวยงามที่บรรพบุรุษของเรานะคะสร้างเอาไว้ ให้ลูกหลานได้ดู หินแต่ละก้อนนะคะก้อนใหญ่แล้วเขาก็จะวางเรียงกัน เป็นปราสาทนะคะเป็นปราสาทเป็น ซุ้มขึ้นไป เป็นประตูหน้าต่าง สวยงามค่ะตามกาลเวลานะคะ เป็นสิ่งที่เก่าแก่ ที่เราสามารถที่จะมาดูได้ ในปัจจุบันนี้ก็มีปราสาทหินนะคะหลายแห่งในประเทศไทย ที่ยายพรจะพาไปดูนะคะก็ ดูมาหลายแห่งแล้วแหละ ถ้ามีโอกาส เมื่อวานนี้ยายพรก็ไป ปราสาทตาเมืองธมเหมือนกันค่ะแต่ว่าไม่ได้เข้าไป ได้ขอถ่ายข้างนอกหน่อยเดียวเพราะว่าเขาหมดเวลาเข้า เขาให้เยี่ยมชมแค่3 โมงแต่ยายพรไปตั้ง4 โมงก็เลยไม่ได้เข้า ก็เสียดายค่ะแต่ถ้ามีโอกาสก็จะไปใหม่ อยากเห็นนะคะข้างในปราสาท ทุกๆปราสาทเลย ยายพรก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ